แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเพชรชัยสนปอเพชรไก่แก้วครับ
ครับผมมีชกพิกัด
ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ
มาสอบครั้งแรกน้ำหนักนี้เป็นไง
ก็ผ่านครับ
มาพอดี
ครับผมมาพอดี
นะครับน้ำหนักนี้คุมมาเยอะไหมร้อยยี่สิบเจ็ดตอนนี้
ไม่เยอะมาก
ประมาณกี่โลครับ
ผมสามโลสี่โลครับ
สามสี่โลนะทำไมวันนี้มาเวทีช้าจังหกโมงกว่าแล้ว
ครับผม ครับก็
ออก
รีบรีบครับแล้วก็พ้นไป
อ๋อ อ๋อคือออกช้าไปหน่อย
ครับผม
นะก็แต่ก็ไม่ต้องลดเนาะอ่าไม่ต้องเสียเวลาเลย
ครับผม ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่
ประจวบครับ
อยู่ที่ปอเพชรไก่แก้วเหมือนเดิมผู้ป้องผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็ยอดมงคลศิลาเพชรครับ
ครับผมเก็บตัวมากี่วันครับไฟล์นี้
ครับผม ก็ ยี่สิบกว่าวันครับรวมรวมครับ
ยี่สิบกว่าวันนะล่าสุดเราชกแพ้
จอมเดชครับ
แพ้จอมเดชที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
วันนั้นชกวันไหนนะ
วันที่ ยี่สิบกว่าๆเดือน
อ่า เดือน
ที่ผ่านมาครับ
เดือนตุลา หรือว่าพฤศจิกา
พฤศจิกา
อ๋อเพิ่งชกไปเลยเป็นไงมันเกิดอะไรขึ้นโดนอะไรเขา
ครับผม <laughs> โดนมัดครับ
โดนหมัด
ครับ
ยกสอง
ครับผม
เออแล้ววันนี้มาเจอกับเพชรเมืองจันทร์เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็ ผม ไม่หวั่นอยู่แล้ว
เออเอาวันนี้ต้องเกิดให้ได้เนาะแล้วได้ดูเทปเขามาไหม
ครับผม ก็ไม่ได้ดูแล้ว
ไม่ได้ดูเลยเอาแล้วระวังเกมวางแผนไงไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ก็ เดินตามสไตล์ผมแล้ว
ตามสไตล์เราเลยเราสไตล์ไหนอะ
ครับผม มวยเข่าดุดันครับ
มวยเข่าดุดันดุจริงไหม
จริงครับผม
จริงนะวันนี้ต้องเกิดนะ
ครับผมเกิด
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
ปล่อยปล่อยน้ำหนักแล้วครับ
อืมกิโลละกี่ปล่อย
หกสิบสองหกสิบสามครับ
หกสองหกสามเลยนะพื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
มวยเข่าซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยนี่มารวมๆกี่ไฟต์ละ
รวมรวมรวมก็ ห้าสิบกว่าไฟต์แล้ว
อืมเอาฝากพี่น้องเชียร์หน่อยครับวันนี้
เอ่อฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ